ธุรกิจของเราเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวและผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสอาหารไทย เพื่อตลาดในประเทศและการส่งออกครับ เท่าที่ผ่านมาผมจะค่อนข้างกังวลกับการที่เราจะหาคู่ค้าใหม่ๆ ส่วนใหญ่การหาลูกค้าใหม่ เราก็จะไปออกงานแฟร์ครับ แล้วก็ โชว์สินค้าให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยครับ หลักๆก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าสามารถรับ product ของเรา แล้วก็ทำธุรกิจกับเราได้ในระยะยาวครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ๆ ก็ค่อนข้างมีความกังวลครับ บริษัทคู่ค้าใหม่ๆ ที่ผ่านทาง SCB Trade Club เป็นบริษัทที่ได้รับการรับรอง แล้วก็เช็คโปรไฟล์มาอย่างสม่ำเสมอครับทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจครับ หรือเช็คข้อมูลข่าวสารอัปเดตได้รวดเร็วมากขึ้นครับ เรื่องข้อมูลต่างๆ รวมถึงเรื่องภาษีทาง SCB Trade Club ก็มีข้อมูลเตรียมไว้ให้ครับ หลังจากได้ matching ลูกค้าผ่าน SCB Trade Club ก็ทำให้ผมหายห่วงขึ้นเยอะเลยครับ ผมว่ามะพร้าวไทยสามารถเติบโตไปทั่วโลกได้นะครับ